ช็อกหมอลำดังพรศักดิ์ส่องแสง หัวใจวายเสียชีวิตฉับพลัน สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีเรื่องช็อกวงการเพลงหมอลำลูกทุ่ง เมื่อพรศักดิ์ส่องแสง ฉายาไอ้แขนซ้ายลายมังกร ได้เสียชีวิตลงกระทันหันในวันนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ถือว่าเป็นข่าวชวนช็อกทีเดียวหลังจากมีรายงานว่านักร้องหมอลำชื่อดังพรศักดิ์ส่องแสง ในวัย 67 ปีได้เสียชีวิตลงแล้ว จากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ในช่วงเวลา 20:40 น.ของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับพรศักดิ์ส่องแสง มีชื่อจริงว่านายบุญเสาประจันตเสนเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2503 เป็นที่รู้จักขึ้นมาจากเพลงเต้ยสาวจันกั้งโกบโดยที่ผ่านมาเจ้าตัวมีผลงานเพลงออกมาประมาณ 40 ชุด และได้รับฉายาว่าไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ทางช่องก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนักร้องดังพรศักดิ์ส่องแสงในคราวนี้ด้วยนะครับ ที่ได้สูญเสียนักร้องฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรไป ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Manager ออนไลน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ